ไม่ว่าจะเป็น 0% ก็ดีนะคะ ลูกค้าหรือจะเป็นโปรช่วยผ่อนนะคะ คือรถคันนี้นะคะ ปกติอาจจะส่งอยู่ที่ 5,000 6,000 นะคะ ลูกค้าเข้ามานะคะ อาจจะได้ส่งแค่ 3,000 นะคะ ก็คือน้องแนน สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับน้องแนนอีกเช่นเคยนะคะ ลูกค้าในรายการพรีเมียมคาร์นะคะ วันนี้น้องแนนจะมาแนะนำนะคะรถยอดประหยัดนะคะ ประหยัดทั้งการใช้น้ำมันนะคะ ประหยัดทั้งเงินที่เราจะต้องมาใช้ลงทุนกับน้องนะคะ วันนี้น้องแนนพาเจ้า NISSAN March นะคะ ตัวนี้มาเปิดให้ลูกค้าดูสีหวานๆน่ารักน่ารักนะคะ ครั้งที่แล้วน้องแนนให้ดูสีฟ้าไปแล้วเนาะวันนี้ก็มากับสีชมพูนะคะตอนนี้น้องแนนยืนอยู่กับ NISSAN March นะคะ ตัวนี้เป็นรถ Eco Car นะคะ แล้วก็ตัวนี้ได้รถปี 2019 นะคะ ลูกค้าไม่อยู่แค่หลักหมื่นโลนะคะ แล้วก็อัตราการใช้งานของเขาเนี่ยน้อยมากๆเลย เดี๋ยวน้องแนนจะพาไปดูรอบคัน แล้วก็ภายในที่เจ้าของเดิมเขาใช้มา เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะโอเคค่ะ เดี๋ยวน้องแนนจะพามาชมในส่วนของด้านหน้ากันก่อนเนาะแบบนี้เลยนะคะ Minor Change นะคะของปี 2019 นะคะ ตัวนี้ก็คือได้ความสวยนะคะ แล้วก็ได้เป็นMinor Change ตัวปัจจุบันเลยนะคะ ลูกค้าตัวนี้ไฟยังใสปิ๊งเลยนะคะ ไม่มีการทำสีใด ๆ ทั้งนั้นนะคะ ลูกค้ารับประกันว่าสีเดิมนะคะ ตัวนี้สามารถเช็คที่ศูนย์ป้ายแดงได้เนาะน้องแนนสามารถพาไปเช็คได้เลยว่า ประวัติความเป็นมาเขาเป็นยังไง เคยชน เคยทำสีมาไหมเคยไปทำอะไรที่ไม่ดีมาหรือเปล่า อันนี้น้องแนนรับประกันเลยว่าไม่มีอย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นก่อนการซื้อเข้าขายออกน้องแนนก็เช็คเนาะบอกหลายครั้งมากนะคะ ก็ยังเป็นมาตรฐานเดิมที่จะนำรถดีๆนะคะสำหรับรถมือสองเนาะมาให้ลูกค้าได้ใช้งานนะคะ เนาะอันนี้ก็ด้านหน้าไม่มีอะไรมากเลยค่ะ ลูกค้าเป็นกระจังหน้านะคะ แบบสีดำเนาะคะตัดด้วยโครเมียมแบบเป็นตัว U แบบนี้มีโลโก้นิสสันนะคะ ให้เห็นเป็นตัวใหญ่ ๆ เลย ด้านล่างนะคะ ก็จะมีช่องลมกันชนล่างนะคะ สีดำให้เนาะเพื่อระบายความ ระบายลมเข้าสู่ห้องเครื่องแล้วก็หมุนออกมานั่นเองอ่ะตัวนี้นะคะน้องสีชมพูนะคะ มีไฟ Daytime Running Light มาให้นะคะ ลูกค้าเนาะไฟหน้านะคะ มีโปรเจคเตอร์ใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะคะ ไฟใสปิ๊งนะคะ ลูกค้าดูได้เลยว่าไม่มีรอยแตกรอยอะไรเลยนะคะ ใช้งานได้ปกติเป็นรถที่ ไม่ต่างจากน้องป้ายแดงเลยค่ะ ตัวนี้นะคะออกจากป้ายแดงมาก็คือที่จะเรียกว่าป้ายแดงไม่ได้เพราะว่ารถเป็นรถที่ผ่านการใช้งานมาแล้วนะคะ ลูกค้าตัวนี้เนาะ ส่วนด้านหน้านะคะไม่ว่าจะเป็นกระจังด้านบนนะคะ ตัวรองเนาะคอจิ้งหรีดหรือว่ากระจกบังลมหน้าไม่มีรอยหินกระเด็นใส่นะคะ ลูกค้าตัวนี้เราทำการทดลองนะคะ โดยคนในครอบครัวของเฮียไม้เนาะว่าน้องขับเป็นยังไงนะคะ น้องมีปัญหาตรงไหนหรือเปล่า อันนี้เราพาน้องไปดูแลมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าแล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวให้เรียบร้อยแล้วเนาะส่วนนี่เลยแม็กไม่ใช่แม็กนะคะ ตัวนี้เป็นล้อกระทะเนาะได้ฝาครอบล้อมานะคะยางยังใหม่นะคะ ลูกค้า ใช้งานได้ยาวๆเลย แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นไฟนะคะ ติดตรงบังโคลนหน้านะคะ ทั้งซ้ายและขวาเนาะกระจกเป็นกระจกไฟฟ้านะคะ ปรับไฟฟ้าได้ทั้งหมดนะคะ ตัวนี้เนาะ แล้วก็มือเปิดเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ รถนี่ไม่มีร่องรอยอะไรแบบหนักๆเลย นอกจากมีหินกระเด็นใส่บ้างเล็กน้อยนะคะ กันสาดมีให้ครบทั้ง 4 บานเนาะ ก็ Nissan March ตัวนี้ก็เป็นตัวเดียวเป็นโฉมเดียวกับที่น้องแนนรีวิวเจ้าคันสีฟ้าไปนะคะ ราคาเท่ากันปีเท่ากันเลย ต่างกันแค่เลขไมล์นิดหน่อยแต่ว่าเลขไมล์ก็ยังอยู่ที่หลักหมื่นอยู่นะคะ ลูกค้า ยังไม่ถึงแสนนะคะ คือใช้งานมาน้อยมากๆเลย ไฟด้านท้ายนะคะเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ไม่มีรอยแตกนะคะ ไม่มีหินกระเด็นใส่อย่างแน่นอนเนาะส่วนด้านหลังนะคะ ไฟเบรกดวงที่ 3 ยังใช้งานได้ปกตินะคะ โลโก้ทุกอย่างนะคะ ยังอยู่ครบนะคะ ตัวนี้เนาะได้สีสวยๆเลยนะคะ ลูกค้าเจ้าบอกว่าหวานแป๋วแหววเลยไหมก็ไม่นะคะ ตัวนี้ก็ ผู้ชายใช้ได้ผู้หญิงใช้ได้นะคะ ลูกค้าไม่หวานจนเลี่ยนเกินไปนะคะ อันนี้ใช้ได้เหมือนกันเนาะก็สีค่อนข้างสวยนะคะ หน้าฝนเนาะซื้อรถแถมร่มนะคะร่มตัวนี้ให้ไปเลยเนาะ <laughs> ก็ ส่วนที่เก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ ก็เป็นรถ 5 ประตูที่ค่อนข้างไซส์เล็กเนาะเป็นอีโคคาร์แต่ถามว่าวางกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ ๆ ได้ไหมใส่ได้นะคะ ลูกค้าตัวเนี้ยเขาออกแบบมาค่อนข้างโอเคในการใช้งานในเมืองนะคะ วงเลี้ยวเขานี่แคบที่สุดนะคะ แค่ 4.5 เมตรเท่านั้นเลยนะคะ ทางแคบๆอยากออกจากซอยออกจากตลาดนะคะ เราเลี้ยวได้เลยคล้ายๆแทบจะไม่ต่างอะไรจากมอไซค์เลยที่ไม่ต้องตีวงกว้างๆเพื่อเลี้ยวนะคะ อันนี้ 4.5 เมตรนะคะ เลี้ยวได้เลยเนาะ โอเคสำหรับด้านนอกไม่มีอะไรมากนะคะ ตัวนี้ไม่มีที่ติเลยในเรื่องของสีนะคะ หรือห้องเครื่องนะคะ เพราะว่าที่นี่เรามีการรับประกัน ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเกียร์นะคะ ช่วงล่างนะคะ เรารับประกันให้หมดนะคะ ลูกค้าถ้าน้องงอแงนะคะ เข้ามาปรึกษาเราได้เนาะแต่รับประกันว่าไม่มีการงอแงอย่างแน่นอน เพราะว่าก่อนจะออกจากร้านนะคะ น้องแนนจะพาไปเช็คที่ศูนย์ป้ายแดงเพื่อความชัวร์นั่นเองเนาะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านในกันบ้างดีกว่าค่ะ ว่าได้อะไรมาบ้างสำหรับ Nissan March ปี 19 ตัวนี้ไปค่ะ โอเคค่ะสำหรับด้านในนะคะ ตัวนี้พื้นภายในจะเป็นสีดำนะคะ ก็ไม่ได้ดำมากจนสนิทนะคะ ลูกค้าก็อันนี้เนาะตรงนี้ที่น้องแนนบอกว่าทุกส่วนนะคะ เป็นการปรับไฟฟ้านะคะ กระจกทั้ง 4 บานนะคะ ปรับไฟฟ้านี้เป็น central lock นะคะล็อกกับปลดล็อก อันนี้ล็อกของในส่วนของกระจกข้างบนเนาะ ได้ค่ะ กระจกไฟฟ้าก็ปรับไฟฟ้านะคะ กระจกมองข้างก็ปรับไฟฟ้า กระจกไฟฟ้าก็ปรับไฟฟ้าโอ้ตายแล้วนะคะ กระจกมองข้างนะคะ ก็ปรับไฟฟ้านะคะ ลูกค้าตัวนี้นะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ เดี๋ยวนะ อันนี้ผู้จัดการน้องแนนขับ ก็จะยาวกว่าน้องแนนนิดนึง ตัวปรับด้านข้างนะคะ ก็เป็นการปรับมือ manual ทั้งเกือบทั้งหมดนะคะ แต่ก็ไม่ได้ลำบากนะคะ ลูกค้าน้องแนนว่ามันโอเคกว่าการที่จะมานั่งปรับไฟฟ้าอีกนะถ้าแบบบืดกว่าจะถึงจุดนี่ก็ พักหนึ่งเนาะแล้วก็มาค่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านหน้าแล้วก็ด้านในเกี่ยวกับเรื่องคอนโซลพวงมาลัยแล้วก็หน้าปัดกันบ้างดีกว่า มาค่ะอันนี้นะคะไม่ได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะแต่ตัวนี้นะคะมีระบบความปลอดภัยมาให้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ แอร์แบ็กนะคะทั้งซ้ายแล้วก็ขวาเนาะในส่วนของนี่เลยนะคะอาจจะเห็นจางๆนิดนึงเนาะแล้วก็ตัวนี้นะคะเดี๋ยวน้องแนนสตาร์ทเครื่องให้ดู ระบบเบรกมีนะคะระบบเบรก ABS นะคะเลขไมล์คันนี้อยู่ 27,695 กิโลนะคะอันนี้ก็คืออยู่ที่ไมค์กู๊ดคาร์นะคะก็จะดูแลทุกส่วนทุกอย่างเลยเนาะเลขไมล์แท้ทุกคันนะคะไมล์เยอะเราบอกเยอะไมล์น้อยเราบอกน้อยนะคะแต่คำว่าเยอะของแต่ละคนไม่เท่ากันนะคะลูกค้าเพราะบางทีนะคะรถ10 ปีไมล์อยู่ 200,000 อย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ถือว่าเยอะนะคะลูกค้ารถคนเราเนาะปกติเขาจะเฉลี่ยมาให้ปีละ 2-3 หมื่นโล
โอเคค่ะโอเคนะ
อันนี้ก็ไม่ใช่พวงมาลัย multifunction นะคะแต่ก็จับถนัดมือนะคะเป็นพวงมาลัยนะคะแบบ3ก้านเนาะแต่ว่าไม่ได้เป็นตัวตัดรูปตัวดีเนาะเป็นพวงมาลัยกลมๆนะคะตัวโอธรรมดาเลยนะคะตรงนี้ก็เป็นส่วนของแต่เนาะ แล้วก็หน้าปัดนะคะเป็นอนาล็อกนะคะธรรมดาเลยนะคะแล้วส่วนที่ปัดน้ำฝนนะคะก็จะอยู่ในส่วนของด้านซ้ายนะคะไฟเลี้ยวนะคะไฟสูงนะคะก็จะอยู่ในส่วนของด้านขวาเนาะโอ้ช่องแอร์ก็เป็นช่องกลมๆแบบที่ Nissan March เขาเป็นตัวเฉพาะเข้ามาเลยนะคะกี่รุ่นกี่รุ่นก็จะได้เป็นกลมๆแบบนี้โอเคมาดูในส่วนของคอนโซลด้านกลางกันบ้างดีกว่าค่ะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของคอนโซลด้านกลางเนาะ นี่เลยนะคะตัวนี้นะคะเป็นเกียร์ออโต้นะคะไม่ต้องห่วงว่าอีโคคาร์นะคะจะช้าอีกต่อไปเพราะว่ามีปุ่มนะคะช่วยนะคะเรื่องของความสปอร์ตนะคะเวลาเรา แซงรถคันข้างหน้านะคะหรือเราขี่ขึ้นเขาค้อเพชรบูรณ์อย่างนี้นะเอาไปได้นะคะลูกค้าตัวนี้เนาะไม่ต้องกังวลเลยว่าเครื่องเล็กนะคะแค่ 1,200 จะขึ้นเขาไหวไหมขึ้นเขาไหวนะคะลูกค้าตัวนี้ มีโหมดสปอร์ตช่วยในการขับขี่ด้วยนะคะแล้วก็ในส่วนของแอร์นะคะก็เป็นระบบนะคะอนาล็อกเหมือนกันเป็นใช้ manual มือหมุนนั่นเองเนาะส่วนของ วิทยุ AM FM นะคะใช้งานได้ปกตินะคะปุ่มปรับแอร์นะคะแล้วก็ทุกอย่างใช้งานได้ปกติหมดเลยตัวนี้นะคะออกแบบมาค่อนข้างน่ารักน้องแนนว่ามันใช้สะดวกดีนะแล้วก็ในส่วนของ อันนี้ก็คือไฟฉุกเฉินนะคะหรือไฟผ่าหมากนั่นเองอยู่ตรงด้านกลางของคอนโซลระหว่างแอร์ทั้งสองข้างเลยเนาะ แล้วก็ด้านบนนะคะนี่เลย ไม่มีรอยนะคะไม่มีร่องรอยของการใช้งานอาจจะมีร่องรอยในส่วนของการ นี่ไงเจิมมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อความปลอดภัยแล้วก็ความเป็นสิริมงคลใน ผู้ที่ขับรถนะคะนี่ลูกค้าคนแรกเจิมมาให้อย่างดีนะคะระบบไฟใช้งานได้ปกตินะคะ นี่เลยก็ด้านในประมาณนี้เลยค่ะก็เดี๋ยวเล็งไปดูของด้านหลังน้องแนนลืมบอกว่าตัวนี้เป็นเบาะผ้านะคะลูกค้าตัวนี้เป็นเบาะผ้านะคะไม่มีร่องรอยของการฉีกขาดนะคะก็ค่อนข้างนั่งโอเคนะคะถนัดนั่งถนัดนะคะมันก็จะมีปีกด้านข้างมารองรับแขนสองข้างให้เราด้วยเนาะตัวนี้ส่วนด้านหลังนะคะแทบจะไม่ค่อยได้ใช้งานเลยเบาะผ้าเหมือนกันนะคะตัวนี้ถามว่าตัวภายนอกค่อนข้างจะดูเล็กนะคะแต่ภายในโอเคมากๆเลยนะคะลูกค้า ก็ใช้สำหรับครอบครัวเล็กๆก็ได้นะคะคุณพ่อคุณแม่คุณลูกหรือให้ลูกๆนะคะไป ขี่ไว้เรียนนะคะหรือ คนที่เพิ่งจะเริ่มทำงานเนาะตัวนี้คือผ่อนสบายมากๆเลยนะคะลูกค้าแล้วก็ ไม่ได้หนักจนเกินไปในเรื่องของเงินดาวนะคะใครประวัติดีมาเอาไปเลยคันนี้น้องแนนให้ฟรีดาวนะคะประวัติดีน้องแนนให้ฟรีดาวแล้วเนาะเดี๋ยวน้องแนนมีโปรช่วยผ่อนอีกนะคะลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยนะคะน้องแนนมีโปรช่วยผ่อนจนถึงปีหน้าเลยนะคะอันนี้ฟังไว้เลยนะคะใครที่หารถให้ลูกสาวนะคะที่กำลังจะขึ้นมหาวิทยาลัยนะคะกำลังจะหารถให้ลูกไปเรียนเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนเนาะแล้วก็ค่อนข้างจะเดินทางไปลำบากถ้าใครไม่ได้อยู่หอในวิทยาลัยเนาะก็ขี่รถกลับบ้านอะไรแบบนี้ได้ถ้าเกิดวันหยุดนะแล้วก็ ดูแลเหมือนเดิมนะคะในส่วนของฟรีค่าจัดค่าโอนเนาะค่าภาษีพรบน้องแนนดูแลให้นะคะพิเศษไปมากกว่าช่วยผ่อนแล้วฟรีดาวแล้วนะคะแล้วก็น้องแนนยังมี 0% ไว้รองรับลูกค้าที่มีความต้องการที่จะ save ในเรื่องของค่าใช้จ่ายตอนนี้ด้วยเนาะใครที่กำลังมองหารถเล็กๆนะคะหรือจะเป็นรถไซส์ใหญ่น้องแนนก็ให้เหมือนกันนะคะลูกค้าลองเข้ามาดูที่เต็นท์รถยนต์มือ2ไมค์กู๊ดคาร์นะคะวันนี้น้องแนนก็จะมารีวิวประมาณนี้นะคะใครอยากได้โปรโมชั่นอะไรนะคะ ทัก inbox เข้ามาหาน้องแนนเลยเดี๋ยวน้องแนน ดูแลให้ไปค่ะไปดูข้างนอกกันว่าราคาคันนี้นะคะเท่าไหร่ไปค่ะโอเคค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะในการรีวิวรถสั้นๆสไตล์น้องแนนนะคะน้องแนนก็อยากจะมาบอกกับทุกๆคนนะคะไม่ว่าจะกี่คลิปกี่คลิปก็ตามเนาะน้องแนนก็ยังมีมาตรฐาน 4P ไว้รองรับในการบริการลูกค้าทุกๆท่านนะคะวันนี้ก็ 4P น้องแนนอาทิเช่นเดิมก็ Premium Car Premium Service Premium Finance Premium Heart นะคะทุกๆอย่างยังคงเป็นมาตรฐานที่เราใช้กับรถทุกคันแล้วก็ลูกค้าทุกคนเนาะวันนี้น้องแนนก็จะขอฝากเจ้า Nissan March ตัวนี้สีชมพูหวานๆนะคะเอาเหมาะกับคนใช้งานในเมืองเนาะดีมากๆเลยนะคะลูกค้าประหยัดนะคะมากๆเลยเรื่องการกินน้ำมันนะคะเรื่องการปล่อยมลพิษออกนอกรถเนาะแล้วสู่ชั้นบรรยากาศอันนี้น้องก็ทำงานมาในด้านนี้ดีมากๆเลยนะคะลูกค้ากับราคาแค่นะคะรถปี 2019 นะคะลูกค้าบอกไว้เลยว่ามาซื้อรถที่ไมค์กู๊ดคาร์นี้ไม่เสียใจอย่างแน่นอนรถปี 19 นะคะเราขายกันอยู่แค่ 319,000 บาทนะคะแล้วก็บอกไว้เลยว่าหลังจากนี้ไปนะคะเฮียไม้นะคะได้ทำโปรโมชั่นดีๆนะคะลูกค้าสำหรับการช่วยลูกค้าผ่อนค่างวดเนาะไม่ว่าจะเป็น 0% ก็ดีนะคะลูกค้าหรือจะเป็นโปรช่วยผ่อนนะคะคือ รถคันนี้นะคะ ปกติอาจจะส่งอยู่ที่ 5,000 6,000 นะคะ ลูกค้าเข้ามานะคะ อาจจะได้ส่งแค่ 3,000 นะคะ ก็คือน้องแนนมีโปรตัวนี้ที่จะมาช่วยซับความ ต้องการของลูกค้าเนาะเพราะว่า ตอนนี้เข้าใจแหละว่าภาวะเศรษฐกิจมันไม่ดีนะคะ เราก็มาช่วยกันเนาะได้รถนะคะ ไปใช้ในหน้าฝนนะคะ ทั้งหลบแดดหลบฝนได้นะคะ ขี่รถไปไหนมาไหนก็จะ ปลอดภัยกว่ามอไซค์แล้วกันเนาะอันนี้ก็ประมาณนี้เลยค่ะ วันนี้ก็ขอจากไปกับเจ้า Nissan March คันสวยๆแบบนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ